ตอนนี้นะคะก็โซดาไปอัลตราซาวด์นะคะ คุณหมอที่จะผ่าตัดก็จะอัลตราซาวด์โซดาอีกรอบนะคะ เพราะว่าดูจากผลเลือดแล้วคือเม็ดเลือดขาวน้องสูงมากก็ไม่ให้เกินหนึ่งหมื่นนะคะ แต่โซดาหกหมื่นหกเพราะว่ามันเหมือนกับติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วทำให้เม็ดเลือดขาวสูงแล้วก็ ก็เลยถามคุณหมอว่าถ้าทิ้งไว้ ถ้าทิ้งไว้โอกาสเอ่อเสียชีวิตก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าผ่าก็ห้าสิบห้าสิบโอ้ย ตอนนี้คุณคิดก็พาโซดาเข้าไปข้างในอะค่ะ ไปไปอัลตราซาวด์ข้างใน เพราะว่าที่คุณหมอเขาจะผ่าตัดเนาะเขาก็ต้องมั่นใจแต่เขาก็ต้องแจ้งเราก่อน เพราะว่า แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผ่าตัดเสร็จแล้วก็ ก็เขาก็กลัวว่ามันทำให้ไตอาจจะมีส่วนทำให้ไตวายได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นติดเชื้อโอ๊ยแบบสิ <laughs> พูดไปจับไป โอ๊ยใจไม่ดี ไม่เป็นไรนะคะ โอเค ก็มันนี้น้องไปอัลตราซาวด์คือถ้าไม่ผ่าตอนนี้ถ้าผ่าแล้วก็ต้องเอามาเช็คทุกสามวันดูแผลแล้วก็ถ้าน้องผ่านเจ็ดวันไปก็ก็จะใช้ใช้ชีวิตปกติ แต่คงไม่ได้รับปากสี่ห้าปี เพราะว่าน้องก็แก่แล้วอย่างนี้นะคะ โอ้ยแฟนทางบ้านถ้าใครมีน้องหมาตัวเมียทำหมันตั้งแต่เขาอายุน้อยๆนะคะป้าซี่ก็ไม่อยากให้เขาเจ็บโอ้โหมาผ่าเขาตอนอายุเยอะเลยมันเหมือนยิ่งยิ่ง โอ้ยยิ่งความเสี่ยงมันเยอะขึ้นนะคะแฟนทางบ้านยิ่งอายุเยอะมาผ่านี่ยิ่งยิ่งความเสี่ยงมากขึ้น ก็คุณคิดบอกว่าก็ไม่เป็นไร ก็คงต้องผ่าเพราะว่าถ้าเกิดผ่าแล้ววางยาสลบถ้าไม่ฟื้นเขาก็เหมือนหลับไปเลย แต่ถ้าไม่ผ่าเขาจะทรมานเจ็บเพราะมันเกี่ยวกับมดลูก เจ็บแบบทรมานไปแบบทรมานอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยบาซีรับไม่ได้วะโอ้ยโอเคนะคะไปทางบ้านเดี๋ยวบอกอีกทีเนาะก็ตอนนี้นะคะน้องก็ไปอัลตราซาวด์แล้วก็เอ็กซเรย์มาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกกระเพาะฉี่น้องอ่ะเพราะน้องแบบไม่ได้ให้กินน้ำกินอะไรนะเต็มเลยเขาก็เลยต้องให้คุณคิดพาน้องมาฉี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้องมาฉี่ออกก่อน เพราะว่าก่อนผ่าตัดอะไรอย่างนี้ค่ะ แฟนทางบ้านก็เราก็ต้องให้ผ่าตัดค่ะลุงคิดบอกว่าถ้าน้องไม่ฟื้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าดีกว่าให้น้องทรมาน สักบ่ายสามค่ะ คุณหมอเขาจะวางยาสลบเราก็เลยพาโซดามาเดิน relax แถวนี้เมื่อกี้ก็ไปอัลตราซาวด์อีกรอบกับแฟนทางบ้าน เพราะว่าคุณหมอเขาก็อยากจะชัวร์เนาะ ชัวร์ให้แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะก็ผ่าตัดน้องเสร็จแล้วนะคะโอ้โหตอนแรกแบบกังวลมากแล้วก็มารออยู่ที่เซ็นทรัลอุบลนี่แหละค่ะแฟนทางบ้านเพราะว่า ไม่รู้จะไปไหนนะคะก็รอแบบ ไม่กินอะไรไม่ได้ป้าพี่ซี่กับลุงคิดคือ worry กันนะคะ ก็นั่งแบบอยู่ตรง shop ของ Starbucks เขานะคะก็นั่งสั่งกาแฟมาดื่มกันเพราะว่าเรา ไม่มีแรงเดินด้วยค่ะแต่พอคุณหมอโทรมานะคะคุณหมอโทรมาก็ทำหมันน้องแล้วแล้วทีนี้เขาก็เห็นอ่ะเหมือนน้องแบบว่าเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นตุ่มอะไรตรงรังไข่แต่ก็ตัดออกหมดแล้วนะคะก็เลยจะส่งไปเช็คที่กรุงเทพนะคะก็ค่านั้นก็ค่าส่งไปอ่ะสองพันนะคะแฟนทางบ้าน ก็โอเคค่ะผ่าตัดเสร็จแล้วค่ะแต่น้องยังนั่นอยู่คุณหมอก็ให้ไปรับนี่ค่ะเพราะว่าคลินิกเขาปิดทุ่มหนึ่ง คุณหมอคุณผ่าตัดเก่งมากค่ะคือตอนแรกนัดนัดโซดาว่าบ่ายโมงนะคะแต่เราต้องบ่ายสามครึ่งเพราะว่ามีเคสอีกสองเคสก่อนหน้าโซดาอะค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบว่าเออแบบผ่าตัดนั่นหน่อยนะคะแต่ก็โอเคคุณหมอก็บอกว่าโซดากำลังฟื้นฟื้นตัวกำลังแบบลืมตายกหัวได้แล้วเพราะเพราะว่าหลังผ่าตัดคุณหมอก็จะดูอาการว่าหนึ่งแพ้ยาไหมสองเมายามากไหมอะไรเงี้ยก็ให้น้ำเกลือด้วยแต่พอโซดาตื่นขึ้นมาโซดาก็ดิ้นนะคะก็บอกคุณหมอบอกว่าดิ้นดิ้นดิ้นแล้วนี่ก็สายน้ำเกลือก็หลุดไปนะคะก็เป็นสไตล์โซดาแต่ก็คือกำลังนางดีมากนะคะโอ้โหแบบเป็นก็เป็นข่าวดีกับแฟนทางบ้าน โอ้ยโล่งแล้วเดี๋ยวก็ไปถึงน้องโซดาเดี๋ยวป้าไปซี่ก็จะนั่นให้ดูนะคะแต่น้องคงจะซึมซึมยานะคะ คือโซดาก่อนผ่าตัดเพราะว่าผ่าตัดช้าแล้วเขาไม่ให้ดื่มน้ำดื่มอาดื่มน้ำกินอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะอันนี้จนแบบสามโมงครึ่งโซดายังไม่ได้กินน้ำก็มีแต่จะวิ่งหาน้ำอย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็ โอ้ยผ่าตัดเสร็จแล้วก็ก็โล่งคุณคุณคิดยังบอกเลยว่าคุณหมอผ่าตัดเก่งมากนะคะคุณหมอผู้ชายค่ะ ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้นะคะ โรงพยาบาลอยู่เพชรที่อุบลนะคะผ่าตัดเก่งมากแล้วก่อนหน้าโซดาก็แบบผ่าตัดเหมือนกันไม่รู้วันนี้แกผ่าตัดช่วงเช้าด้วยนะคะตอนแรกก็นัดโซดาไว้ช่วงเช้าทีนี้ก็โทรเลื่อนบอกว่าให้มาช่วงบ่ายพอช่วงบ่ายปุ๊บก็มีเคสเร่งด่วนมาอีกสองเคสก็เลยโซดาก็รออุ้ยตัวนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เอ้ยก็รอไปรับน้องเนี่ยรอดูหน้าน้องกันนะคะแฟนทางบ้านว่าเป็นยังไงแล้วก็ช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆพอหลังจากที่คุณหมอโทรมาคุณคิดหิวเลยจากตอนแรกกินอะไรกันไม่ลงค่ะกินอะไรกันไม่ลงก็ โอ้ยคุณคิดว่าเหมือนเดิมค่ะกินเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์ของเขาไปเพราะว่า ก็ จะไปนั่งกินอะไรมันก็ กินไม่ค่อยลงอยู่ดีค่ะแฟนทางบ้านเดี๋ยวรอดูหน้าน้องกันนะคะ นี่ค่ะก็ถึงโอ้โหมีรถนะคะตอนแรกอะตอนกลางวันไม่ค่อยมีนะคะตอนนี้รถมันจะเป็นรถของมารับน้องๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็รับโซดาขึ้นรถแล้วนะคะก็น็อกยาอยู่นะคะแต่ก็เดินได้นะคะแต่ตอนนี้ขึ้นรถมาก็เหมือนจะหลับอยู่นะคะ พรุ่งนี้น่าจะดู ดูโอเคขึ้นค่ะแฟนทางบ้าน น้องก็ error เหมือนกับเมายา ลุงคิดบอก error นิดหน่อยนะคะ มันเมายา ตอนนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะโซดาก็โอ้โหมาถึงค่ะ กินน้ำเป็นโอ้โหถังๆเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะพาน้องไปเดินฉี่นะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้ไล่ ให้ไล่ยาสลบยาสลบออกให้เขาดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจเลยค่ะ แฟนทางบ้าน